ป้อ
เอ
ข้าวนี่ก็มี เดี๋ยวเอาแก๋งใส่ผักละนะ
อันนี้ผักท้องถิ่นของบ้านสันกลาง
อาหารพื้นเมือง หรืออาหารประจำถิ่นที่มีวิธีการปรุง และพืชผัก เนื้อสัตว์ที่ใช้มาจากท้องถิ่น ไม่เน้นการปรุงแต่งจากสารเคมี อาหารแบบนี้มีองค์ประกอบสำคัญก็คือ ผักพื้นบ้านตามฤดูกาล เนื้อสัตว์หลากหลายชนิดที่หาได้จากธรรมชาติและเลี้ยงไว้เอง ปรุงแต่งด้วยเกลือ น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลจากธรรมชาติ ปัจจุบันอาหารเหล่านี้เริ่มหายาก เพราะความเจริญเข้ามาสู่หมู่บ้าน พร้อมกับเทคโนโลยีและความทันสมัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ อาหารจึงเปลี่ยนไปสู่ความทันสมัย ตรงนี้หรือไม่ที่ทำให้มนุษย์เริ่มเข้าสู่ภาวะเจ็บป่วย
ข้างแล้วเนี่ย บ้านเนี่ย อย่างป้ากับเอกับป้อ มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจะใดพ่อง
ก็ลดหวานมันเค็ม บ่กิ๋นเนาะ
เอ
เจ้า
จ๋ำกัดเอ
จ๋ำกัด
ใผเป๋นคนเยียะกับข้าวแต๊
แม่เนี่ย
เอ สรุปแล้ว เจ้า ลดปริมาณก๋านใจ๊หยังลงไปพ่อง ตี้แม่ว่า
ปลาร้า
เจ้า
ห้านี่ เดี๋ยวนี้ใส่น้อย
ใส่น้อย เอ เจ้า
กิ๋นรสชาติ
ถ้าเค็มเองมันจะหวาน แม่บ่ได้กิ๋นเค็ม ใจ้นะ
คือต่างคนต่างเบรกกั๋น
เจ้า
ลดเค็มโดยก๋านลดใส่ ก๋านใส่ห้าน้อยลง
นะ คนนี่ดูเดินไปหรือว่า
แต่ก็เดินไป
เจ้า
ถ้าไก๋ๆ ก็เอารถไป แต่ไปบ้านอาพรก็เดินไป
เจ้า
มาแต่กี้นี่ ไปก็ถางบ่ได้เนาะ
เจ้า แล้วมีคนมาขอก็มาขอก้าผักก้าหยังนี่ ตี้เขาไปปลูกบ้านของนี้เลยตรงนี้บ้าน
บ่ค่อยมี ส่วนมากเขาจะมีกั๋นละ
อ๋อ ทุกบ้านเขามีอยู่แล้ว
มีก็
เอ
ป้าสองเมือง ตรวจสุขภาพพบว่ามีระดับน้ำตาลในเลือดเกินกว่าค่าปกติ อยู่ที่ 117 มิลลิกรัมเดซิลิตร และลูกชายเอกชัย อายุ 41 ปี ก็ตรวจพบว่ามีระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ที่ 105 มิลลิกรัมเดซิลิตร ทั้งสองเข้ารับการอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกับโครงการ ใช้ระยะเวลา 5 เดือน ปรับเปลี่ยนอาหาร และพฤติกรรมการดำรงชีวิตประจำวันใหม่ หันกลับมาให้ความสำคัญกับภูมิปัญญาด้านสุขภาพ การปรุงอาหารตามตำรับของคนเมืองแพร่ การออกกำลังกายที่เหมาะสม เช่น การเดิน วิ่ง หรือทำงานให้เหงื่อออกเป็นประจำ
วุ่นมาเลย
แบบใบมันนักไปก่อ
หลังการปรับพฤติกรรมได้ 3 เดือน ย่างเข้าเดือนที่ 4 ป้าสองเมืองตรวจค่าระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งจากเดิม 117 ลดลงเหลือ 101 มิลลิกรัมเดซิลิตร ส่วนเอกชัยลูกชายนั้นจากเดิม 105 ลดลงเหลือ 97 ออกจากกลุ่มเสี่ยง เป็นคนปกติ น่าสนใจมากในความพยายามของครอบครัวนี้ ที่ลดการซื้ออาหารจากตลาด และหันมาทำอาหารเองตามตำรับภูมิปัญญาพื้นบ้าน พร้อมทั้งลดหวานมันเค็มลงไป ทำให้การต่อสู้กับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังของครอบครัวนี้ได้ผล
ผักผักกูดเจ้า บ่ได้เอาเครื่องวัดความเค็มมานะ ครอบครัวนี้จะเป๋นครอบครัวตี้เกยกิ๋นเค็ม เอาเครื่องวัดความเค็มมานี่สูงปู๊ดเลย
ที่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็จะไปซื้อห้า 2 ติ๊ด โลนึ่ง
จากตี้ว่า
จากตี้อาทิตย์ละโลนะครับ
ลดปริมาณ
ลดปริมาณลง ถ้าสมมุติว่าเฮากิ๋นไปหมั่นๆ กิ๋นไปบ่อยๆ เนี่ย มันจะทำหื้อฮู้สึกเถิงรสชาติของผัก ฮู้สึกเถิงรสชาติของความหวานของผัก
Come back, be with me, come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you